ครับก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผมนะที่เข้ามารับฟังรับชมกันนะครับเนาะ EP นี้เป็น EP ที่ 94 แล้วนะฮะ EP ที่ 94 แล้วก็ได้ของเข้ามาใหม่ 1 ชุดครับพี่นะคัดมาให้เลยแบบเด็ดมากเด็ดทุกชิ้นนะครับเนาะราคาก็แบ่งปันให้นะครับเนาะเปิดเลยเปิดราคาให้แล้วนะพี่นะก็ชอบชิ้นไหนก็ทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับชอบเท่าไหร่คุยได้นะพี่นะไม่ต้องซีเรียสเรื่องราคานะครับเนาะอ่ะ เดี๋ยวนี้เลยฮะอันนี้เลยนะครับผมนะชอบก็ทักไลน์มาได้เลยผ่านไลน์นี้นะฮะ @937gycl นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะแล้วก็โทรเข้ามาได้ครับผม 0627153335 นะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวเริ่มเลยนะครับเดี๋ยวเริ่มเลยนะฮะชิ้นแรกนะครับชิ้นแรก หลวงปู่ทวดนะครับเหรียญหลวงปู่ทวดอันนี้มาพร้อมเลี่ยมเงินนะครับ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมเงินเป็นเนื้ออัลปาก้านะฮะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับผมจำไม่ได้ว่าใช่รุ่น4หรือเปล่านะฮะพอดีเหมาได้มานะพี่นะแบบนี้เลยอัลปาก้าเก่าสวยนะพี่นะดูเส้นครับ ดูเม็ดครับโอ้โหชัดมากนะฮะ ชิ้นนี้สวยๆเลยนะพี่นะขออนุญาตเปิดเลยละกันนะฮะเปิดไว้ 1,800 บาทนะพี่นะ 1,800 บาทนะครับชอบทักมาคุยกันได้นะครับชิ้นต่อไปครับหลวงปู่ทวดเหมือนกัน องค์นี้ได้มาคู่กันนะครับแต่องค์นี้ไม่ได้ลงยานะฮะองค์นี้จะเป็นเขาเรียกเป็นอะไรนะ ตีเกลียวนะฮะตีเกลียวแกะลายสวยนะพี่นะเลี่ยมเงินมาก็ยังสวยเลยนะครับเนาะชิ้นนี้นะฮะเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวด เขาเรียกเหรียญอะไรนะเหรียญผ่าปากปะคะเหรียญรุ่นแรกนะ แบบนี้เลยนะครับสวยๆนะครับคมๆแบบนี้ นะฮะดูกล้ามเป็นมัดเลยนะครับนี่ฮะ คมจัดคมจริงนะครับ แบบนี้เลยนะฮะภาพนิ่งก็แอดไลน์มาได้นะพี่นะเดี๋ยวผมส่งให้ชมกันนะครับชิ้นนี้ขออนุญาตเปิดไว้ที่ 1,800 บาทเหมือนกันนะฮะอันนี้เป็นเลี่ยมเงินทั้งคู่เลยนะเป็นเลี่ยมเงินทั้งคู่เลยนะครับ เงินนี่ล้างมาแบบใส่กิ้งๆเลยนะฮะแบบนี้เลยนะครับ ไปต่อเลยนะครับไปต่อเลยนะฮะชิ้นต่อไปครับองค์นี้นะฮะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับณหัวเข่านะฮะองค์นี้ผมบอกเลยว่าโอ้โหมันมากพี่ดูเนื้อตะกั่วนะครับ ดูเนื้อตะกั่วนะฮะมีร่องรอยการใช้ครับแต่ผมบอกเลยว่าองค์นี้มันมากนะฮะมันจริงๆนะครับนี่ฮะ องค์นี้ก็มาพร้อมเลี่ยมเงินเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นเลี่ยมเงินแกะมือนะฮะอันนี้เป็นเลี่ยมเงินโบราณนะครับนี่ฮะแกะ งานลายแกะโคตรสวยเลยนะพี่นะแบบนี้เลยคลาสสิกคลาสสิกนะครับเนาะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมเนื้อตะกั่วนะครับอันนี้เป็นหน้าหัวเข่านะฮะสวยๆเลยนะฮะชิ้นนี้ขออนุญาตเปิดไว้ที่ 2,200 บาทแล้วกันเนาะ 2,200 บาทนะครับชอบทักมาคุยกันได้นะฮะ ชิ้นต่อไปนะครับชิ้นต่อไปอันนี้นะฮะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับเป็นลงถมนะพี่นะคือเนื้อในเนี่ยผมยังไม่ทราบว่ามันเนื้ออะไรผมไม่ได้แกะดูนะจริงๆต้องขูดถึงจะรู้เนาะแต่ว่าผมได้มาแบบนี้ผมขายแบบนี้เลยพี่นะฮะเป็นเนื้ออะไรไม่แน่ใจนะพี่นะแต่ว่าลงถมดำนะครับนี่ฮะเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับเหรียญหลวงพ่อโสธร นะฮะนี่ครับ รอพอนะครับ2509นะผมได้มาแบบนี้นะฮะเอาเปิดไว้เลยนะครับเนาะเปิดไว้ที่ 1,200 บาทแล้วกันพี่นะฮะ 1,200 บาทนะชอบทักมาคุยกันได้นะครับชิ้นต่อไปครับ อันนี้เหรียญหล่อนะฮะเหรียญหล่อหลังยันบริพัตรนะครับอันนี้ไม่ยัดที่แล้วกันเนาะพี่เนาะเอาขายเก่าแล้วกันเพราะว่าผมจำที่ไม่ได้จริงๆนะฮะเป็นเหรียญหล่อเนื้อทองเหลืองเก่าๆเลยนะพี่นะนี่ครับ เก่าๆแบบนี้เลยนะฮะนี่ครับสวยจริงพี่สวยจริงไม่รู้ที่นะครับเอาไป900บาทพอพี่นะฮะเอา900บาทนะครับเก่าจริงเก่าจัดเลยนะฮะเนื้อทองเหลืองแห้งๆเลยนะครับชิ้นต่อไปครับนี่ฮะได้มาคู่กันครับทองเหลืองแห้งๆเหมือนกันพี่แต่ว่าผมไม่แน่ใจที่นะครับเนาะเพราะว่าอันนี้ไม่มีอะไรบ่งบอกได้เลยนะครับแต่ว่าคือความเก่าอ่ะมีแน่มีให้เห็นแน่นอนพี่นะฮะทองเหลืองเก่าแบบขึ้นโอ้โหแบบยางหมดยางอ่ะพี่แห้งแก๊บเลยนะฮะ ทองเหลืองแห้งแก๊บเลยนะฮะนี่ครับแล้วก็สภาพมาแบบบ้านๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ฮะได้มาแบบนี้เลยผมขายแบบนี้เลยผมยังไม่ได้ปัดฝุ่นเลยด้วยอ่ะนี่แบบนี้เลยนะครับนะเอาไป900บาทเหมือนกันพี่นะครับเหรียญหล่อไม่ทราบที่นะฮะชิ้นต่อไปครับเป็นหนุมานชิ้นนี้เป็นงานะพี่นะ ชิ้นนี้เป็นงาครับนี่ฮะสวยๆแบบนี้เลย นะครับ สวยๆแบบนี้เลย เป็นงานะพี่นะชิ้นนี้นะครับเป็นงาผมเทียบเหรียญให้ดูด้วยนะครับนี่ฮะไซส์นี้นะครับไซส์เหรียญ10นะพี่นะ แบบนี้เลยนะครับ โอเคนะฮะเหรียญ10นะครับไซส์ประมาณเหรียญ10นะฮะนี่ฮะ เป็นงานะพี่นะเป็นงาแกะหนุมานนะครับชิ้นนี้ก็สวยนะพี่นะแบบนี้เลยนะฮะขออนุญาตเปิดไว้ที่ 1,500 บาทแล้วกันนะฮะ1,500 บาทชอบเท่าไหร่ทักมาคุยกันได้นะพี่นะราคาผมไม่ได้ตายตัวนะครับชิ้นต่อไปครับ <coughs> เป็นหลวงปู่ทวดนะฮะมาอีกหนึ่งองค์นะครับองค์นี้เป็นปั๊มซ้ำนะครับพิมพ์ใหญ่ นะฮะปั๊มซ้ำพิมพ์ใหญ่เดี๋ยวผมส่องให้ดูอย่างนี้ฮะโอ้โหนี่ฮะดูเนื้อหาครับ มันมากพี่มันมากเลยนะฮะ มันมากเลย เราได้มาแบบนี้ผมขายแบบนี้เลยนะผมไม่ซีเรียสนะครับนี่ฮะ ดูรอยตะไบครับ นี่ครับสวยจริงพี่นะฮะอันนี้สวยจริงเลยนะครับ นี่ฮะ สวยจัดๆนะฮะสวยจัดจ้านแบบนี้นะครับพี่เอาไป 1,300 พอพี่นะเอา 1,300 บาทนะครับชอบทักมาคุยกันนะฮะชิ้นต่อไปครับเป็นพระเนื้อชินบ้างนะฮะองค์นี้เป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับเป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดงนี่ครับดูคราบไข่ขึ้นคุมครับสวยมากพี่นะฮะ สวยมากเลยนะครับ เขาเรียกอะไรนะซุ้มนครโกษาไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะพิมพ์นี้นะครับนะน่าจะเป็นซุ้มนครโกษานะครับนี่ครับเป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดงไข่ขึ้นสวยๆเลยนะพี่นะชิ้นนี้ขออนุญาตเปิดไว้ที่ 1,200 บาทแล้วกันนะครับ 1,200 บาทชอบทักมาคุยกันได้นะฮะชิ้นต่อไปครับพระปิดตานะครับองค์นี้เป็นเมฆพัดวัดอนงนะครับเนาะนี่ฮะ ดูเนื้อครับนี่ครับตามซอกคือสวยมากพี่นะฮะเก่าคมจัดจ้านเลยนะฮะเนื้อหาก็โอ้โหใช้ได้เลยพี่ <coughs> นะฮะมาแบบนี้ผมขายแบบนี้นะพี่นะอ่ะชิ้นนี้ขออนุญาตเปิดไปที่ 1,000 บาทแล้วกันนะครับเนาะชิ้นต่อไปครับ เหรียญหล่อรุ่นแรกนะฮะหลวงพ่อทานะครับนะอันนี้เป็นพิมพ์อะไรนะเขาเรียกพิมพ์ปกโพฮะเหรียญหล่อหลวงพ่อทารุ่นแรกนะครับเนาะนี่ครับเนื้อหาแบบนี้เลยนะฮะ เก่านะครับขึ้นคราบแดงเลยนะฮะเก่าๆแบบนี้นะครับอ่ะชิ้นนี้ขออนุญาตเปิดไปที่ 1,200 บาทพี่นะครับ 1,200 บาทภาพนิ่งทักมาคุยกันได้นะฮะนะชิ้นต่อไปครับ องค์นี้เป็นพระล่วงนะฮะพระล่วงหลังรางปืนนะครับเป็นสนิมแดง นะฮะองค์นี้แตกลายเลยนะพี่นะนี่ครับ คือเนื้อหาดีนะฮะเนื้อหาดีมากๆเลยนะครับแต่ก็ว่ากันไปตามเนื้อหานะพี่นะเอาไป 1,500 พี่นะฮะชิ้นนี้นะครับเปิดไว้ที่ 1,500 บาทนะฮะ สวยๆเลยนะครับ แบบนี้นะฮะอ่ะไปต่อเลยนะครับชิ้นต่อไปครับพระปิดตานะฮะอันนี้ผมดูแล้วน่าจะเป็นวัดอ่างศิลาถ้าจำไม่ผิดนะครับเนาะเป็นพระปิดตาเนื้อผง คุกลักนะครับแล้วก็ปิดทองนะฮะนี่ฮะ หลังยันนะครับหลังยันเนาะน่าจะเป็นปิดตาวัดอ่างศิลานะครับถ้าจำไม่ผิดพิมพ์นี้นะถ้าจำไม่ผิดนะครับเอาไป900พี่นะฮะ บางๆเลยนะครับเอาไป900 บาทพอนะครับนี่ครับพระสวยมากนะครับชิ้นต่อไปครับ <coughs> ชิ้นต่อไปฮะเป็นงาอีกแล้วนะครับเป็นงาอีกแล้วชิ้นนี้เป็นงาแกะ ขุนแผนนะครับขุนแผนนั่งบนกุมารนะครับเนาะ แล้วก็มียันนะครับมียันนชาลิตินะฮะนชาลิติ ประมาณนี้เลยนะครับแล้วเก่ามากนะพี่นะดูเนื้องานะฮะเก่าจริง นะครับนี่ฮะ เก่าช่ำเลยนะฮะ อันนี้ส่วนตัวเลยนะส่วนตัวผมดูเป็นพ่อกวยนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าไม่ยัดที่แล้วกันเนาะขายเป็นงาอย่างเดียวแล้วกันนะฮะชิ้นนี้ขออนุญาตเปิดไว้ที่ 1,500 บาทแล้วกันพี่นะครับ 1,500 บาทชอบทักมาคุยกันได้นะฮะชิ้นต่อไปครับชิ้นต่อไปครับนะเหรียญนะครับอันนี้มาหลุดมาเหรียญเดียววันนี้นะฮะเหรียญไว้เปลือยอ่ะไม่ใช่เหรียญเดียวนะมี 2-3 เหรียญแต่ว่าหลุดมาชิ้นนี้เหรียญเดียวนะครับสวยๆเลยนะพี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะครับเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะฮะเนื้อทองแดงนะพี่นะดูทองแดงเก่ามากนะครับ นะฮะมาแบบนี้ผมขายแบบนี้นะครับดูครับ คือร่องรอยการใช้มีให้เห็นแน่นอนพี่เพราะว่าดูฮะเป็นเกล็ดข้างในเลยนะครับของแปลว่าเป็นเกล็ดเลยนะ แล้วก็นี่ครับขอบเขิบดีหมดนะพี่นะ อ่ะสวยๆแบบนี้เลยพี่นะครับเปิดไปที่ 1,000 บาทนะฮะชอบเท่าไหร่ทักมาคุยกันนะครับชิ้นต่อไปครับเป็นเหรียญเขาบอกว่าเป็นเหรียญตอนนี้เป็นเหรียญประสบการณ์ที่กำลังแรงมากนะฮะซึ่งผมอะไม่เป็นเลยเหรียญหลวงของหลวงพ่อแพ้วนะฮะหลวงปู่แพ้วนะครับนะ นี่ครับเขาบอกว่าเหรียญประสบการณ์หลวงปู่แพ้วนะฮะมีโค้ดด้วยนะครับเลข22อะไรเนี่ย224นะครับนะฮะนี่224นะครับนี่ครับแล้วดูความคมของเส้นอะไรแบบโอ้โหดีมากนะพี่นะ นี่ครับผมได้มาแบบนี้ผมขายแบบนี้เลยนะพี่นะ แบบนี้ครับเหรียญปลอดภัยหลวงปู่แพ้วนะครับ เอาไป900พี่ผมไม่รู้นะอ่ะเอาไป900บาทนะครับชอบจัดได้นะฮะนะอ่ะไปต่อเลยนะครับไปต่อเลยนะฮะเรียกเป็นรูปหล่อนะครับรูปหล่อปั๊มนะฮะอันนี้เป็นหล่อเขาเรียกรูปเหมือนปั๊มนะครับหลวงปู่ไหนนะฮะหล่อหลวงปู่ไหนนะครับปู่ไหนบันแจ้งนะครับนะนี่ครับดูโค้ดยันครับ เด่นเลยนะพี่นะนูนเด่นเลยนะครับแล้วก็ปั๊มข้างดีเลยนะฮะสวยเลยนะครับแบบนี้นะครับเขียนข้างหลังไว้เลยนะครับว่าเป็นปี18นะพี่นะอ่ะแบบนี้นะฮะสายเก็บสายสะสมทำคุยกันได้นะครับนี่ครับนี่เลย นะฮะคมมากนะครับดูชายจีวรนะฮะแตกเป็นซี่เลยนะครับนะแบบนี้นะครับอ่ะชิ้นนี้ขออนุญาตเปิดไว้ที่ 1,200 บาทแล้วกันนะครับเนาะ 1,200 บาทนะครับชิ้นต่อไปครับ อันนี้เป็นพระไม่รู้ที่อีกแล้ว <laughs> คือไม่รู้ที่เพราะว่าอันเนี้ยเขามี เหมือนเป็นข้างหรือว่าเป็นชันลงนะฮะอุดใต้ฐานไว้นะครับเนาะแล้วก็หน้าพระเนี่ยเป็นหน้าพระพุทธนะฮะซึ่งผมบอกตรงเลยว่าผมไม่รู้ที่นะครับแล้วก็ไม่กล้ายัดด้วยนะฮะชิ้นนี้นะครับเอาไป900พอพี่นะไม่รู้ที่นะครับนะเอาไป900บาทนะครับสวยๆเลยนะพี่นะเก่าจริงเก่าจัดนะฮะไม่ยัดที่ให้นะครับเนาะชิ้นต่อไปครับ องค์นี้เป็นหลวงพ่อโสธรนะฮะ คือข้างหลังเนี่ยตีปี 2500 นะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่าสร้างปีไหนนะครับเนาะพระนี่คมมากนะพี่นะดูเม็ดตาเม็ดผมนะครับโหคมจริงนะพี่นะ แบบนี้เลยนะครับแล้วก็นี่ครับขั้นเส้นยันเส้นอะไรโอ้โหสวยมากพี่ นะฮะ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับนะขออนุญาตเปิดไว้ที่ 1,000 บาทละกันพี่นะ 1,000 บาทนะครับไม่แน่ใจนะครับนะไม่แน่ใจว่าปีไหนนะครับแต่ว่าข้างหลังตีไว้ 2,500 นะพี่นะ แบบนี้นะครับเพราะว่าที่บอกว่าไม่แน่ใจปีไหนเพราะว่าคือปี0กว่าเนี่ยเขาก็มีตี 2,500 เหมือนกันนะพี่นะ แบบนี้ดีกว่าเนาะชอบก็จัดกันได้นะพี่นะ 1,000 บาทนะครับชิ้นต่อไปครับเป็นพระปิดตาเนื้อสำริดนะฮะองค์นี้นะครับเป็นสำริดจ๋าๆเลยนะพี่นะนี่ฮะ สวยมากพี่ยันแบบไม่มีล้มเลยนะฮะแล้วคือแบบพระเก่าจริงเก่าจัดเลยนะครับแต่ว่าผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะฮะพอดีได้เหมามาแล้วเจ้าของเก่าเขาก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าที่ไหนตีไปที่ไหนเนาะก็เอาเป็นว่าผมขายแบบนี้แล้วกันขายความเก่านะพี่นะเอาไป 1,000 บาทพี่นะฮะอ่ะ 1,000 บาทชอบทักมาคุยกันนะครับชิ้นต่อไปครับ ชิ้นต่อไปครับเป็นพระอุปคุตนะฮะนี่ฮะได้มาคู่กันนะครับเป็นเนื้อสำริดนะฮะอันนี้ก็ไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับเนาะอันนี้ไม่ทราบที่เหมือนกันแต่ว่าเป็นพระอุปคุตเนื้อสำริดนะครับคือนี่ฮะเก่าๆสวยๆแบบนี้นะเก็บน่าสะสมนะพี่นะใครรู้ที่ก็มาจัดกันได้นะครับเนาะอ่ะ 1,000 บาทเหมือนกันพี่ชอบเท่าไหร่ทักมาคุยกันได้นะครับชิ้นต่อไปครับนี่ฮะอันนี้คือแบบผมบอกเลยว่ามันจัดจ้านมากนะฮะเป็นพระหูยานนะครับเป็นพระหูยาน พิมพ์กลางนะครับเป็นพระหูยานพิมพ์กลางนี่ฮะ ดูเนื้อครับ โหระเบิดมันนะฮะระเบิดมันเลยนะครับแล้วก็สนิมขึ้นดีมากนะฮะนี่ครับ หน้าสวยด้วยนะพี่นะหน้าสวยด้วยนะครับ ชิ้นนี้นะฮะขออนุญาตเปิดไว้ที่ 1,200 บาทละกันพี่นะเอา 1,200 บาทนะครับเนาะชิ้นต่อไปครับชิ้นสุดท้ายของวันนี้แล้วนะฮะเป็นพระพุทธชินราชอินโดจีนพิมพ์แต่งนะครับองค์นี้เป็นแต่งเก่านะนี่เป็นแต่งเก่านะครับนี่ฮะผมให้ดู นี่ครับดูโค้ดฮะ สวยนะพี่นะสวยเลยนะครับโค้ดเด้งๆเลยนะฮะนี่ฮะ แต่งเก่านะครับพระพุทธชินราชอินโดจีนแต่งเก่านะครับชิ้นนี้ขออนุญาตเปิดไว้ที่ 1,500 บาทแล้วกันนะฮะชิ้นสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับเนาะก็ดูแล้วมีชอบชิ้นไหนนะครับก็ทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะพี่นะผ่านไลน์แอดนี้เลย @937gyicl นะฮะหรือโทรสายด่วนเข้ามาได้เลยนะครับผมนะ0627153335นะครับเนาะ EP นี้ EP ที่94นะครับเนาะก็ขอบคุณพี่ทุกท่านมากครับที่รับฟังกันจนจบสวัสดีครับ